ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายบุญพาเที่ยว บายวัยรุ่น วันนี้พาทุกท่านไปกราบขอพร หลวงพ่อนาค พระศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ที่วัดโพธิ์ชัยศรี หลวงพ่อนาคเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก ทำด้วยทองสำริด เป็นพระเก่าแก่ ซึ่งผู้สร้างได้จารึกอักษรไว้ตรงแท่นพระ เป็นอักษรธรรมโบราณ มีความว่าสร้างเมื่อปี จุลศักราช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่งพุทธกาลปีจอ หัวคูคำวงศาเป็นผู้สร้าง หรือหากจะเทียบกับปีพุทธศักราช คือปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเอง หลวงพ่อนาคถูกขโมยไปถึงสี่ครั้ง แต่องค์หลวงพ่อนาคก็สร้างปาฏิหาริย์กลับมาได้ทุกครั้ง วัดโพธิ์ชัยศรีเป็นวัดเก่าแก่ ตั้งแต่โบราณกาล เดิมมีพื้นที่ประมาณสองไร่เศษ ต่อมามีชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธา บริจาคที่ดินให้และบริจาคทุนทรัพย์ซื้อเพิ่มเติม จนถึงปัจจุบันมีพื้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ สิบสี่ ตารางวา ภายในวัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งก่อสร้างมากมาย เช่น อุทยานการศึกษาในวัด มีรูปปั้นเกี่ยวกับนรก สวรรค์และยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่อยู่คู่วัดนี้มานาน มีเรือนแก้วอุปคุต เป็นเรือนแก้วกลางน้ำขนาดใหญ่ สวยงามมาก หากเดินทางไปอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี วัดโพธิ์ชัยศรีเป็นอีกวัดหนึ่งที่สายบุญไม่ควรพลาด